โทรศัพท์แต่มันเบิ่งหนัง
มา วันนี้ โฟกัสอยู่ที่อาหาร วันนี้จะทำ ยำ
เขากระซ้ำไงวันนี้ก็มีผู้บดไว้
อันนี้ก็ใหญ่แล้ว นี่โฟกัสอยู่ที่นี่ ให้มันเย็นหน่อย ใส่อะไร ใส่ น้ำปลา โอ้ยอยู่ไหนเนาะ ไป ถ่ายรอบๆคนด้วย ถ่ายรอบๆหนุนรอบบ้านรอบนอกแล้วก็วนมา ถ่ายรอบนอกแล้วเขาทำอะไรกัน
เป็นผู้ไทย ถ่ายเอาแล้ว
เรียกด้วยว่ามากินข้าวแลงกันเด้อ
กระเป๋าพร้อมเดียวกัน
เพราะผมเป็น
นั่งไกลกันเนี่ยจังน้อยก็ได้
กินเหล้าอะไร
ดีแล้วเพิ่นบ่กินเหล้า
เอา
อย่าเอาหน้าสวยงามกูลงเฟซนะ
ยิ้มหน่อย
เอาเราให้ให้เบิด
ทัฟฟี่ <laughs> หน้าอย่างเออ
มาจ้ามากินข้าวแรงนำกันเด้อวันนี้ มื้อนี้มากินข้าวแรงนำกันยำยั่วยั่ว มาเด้อ
ไปไหนไปไหนนอนไหน
เส้นไม่ใส่แล้วล่ะ พอกระเทินยุ่งยากมันต้องได้เป็นลวกเส้น เนาะทิฟฟี่ยุ่งยาก ง่ายๆนี่ พริกลงไป อยากอยากกินอย่างก็ใส่ลงไป ใส่มะครัว แวบนี่เอาหมดเลยเนาะ เออ แซ่บแซ่บหรือไม่แซ่บก็กินเด้อนะสูตรเด็ดเราต้องใส่น้ำปลาร้านิดนึง กินไหมเนี่ยใส่น้ำปลาร้าหน่อย
แม่กินยำหยอก
กินไหม ใส่น้ำปลาร้านิดนึงเนาะ
เออตาเขาไม่ออกเลย
เอาเหรออ๋อถ้างั้นถ้างั้นก็ไม่ต้องถ้างั้นก็ไม่ต้องใส่
น้อย
ถ้างั้นก็ไม่ต้องใส่จ้ะ เดี๋ยวชิมอาทิฟฟี่มาชิม
บ่ได้บ่ได้กินเป็นรักป้ายมากินปลาทูเป็นรักแต่ว่าแค่ชิมชิมไป
จืด เดี๋ยวใส่น้ำยำ จืดเนาะ คนป่วยกินไม่ได้ ใส่หมดเลยปึ๊บนี่โอ้ย สุดยอด ง่ายๆไม่ต้องให้มันยุ่งยาก น้ำลายไหลใช่ไหมคนถือ คนถือน้ำลายไหลใช่ไหม น้ำลายไหลอ้อ <laughs> อ้าวชิมพี่ปี้ ชิมอีกรอบ ชิม ขาดเปรี้ยว ขาดเปรี้ยว ขาดเค็มเนาะ ใส่ใส่ใส่เลย ขาดเปรี้ยวอ่ะ อะไรจะไปทำอะไรคะนี่อ๋อตักใส่จานเหรอคะ โอเคได้ค่ะ
อร่อยแล้ว ชัวชัว
โอ้ยจักสีแนวไดเด้อกินไม่ได้กินไม่ได้ก็เอาไปเทกินไม่ได้ก็เอาไปเทลงคลองน้ำอูนเลยเด้อ
อ้าวบ่มั่นใจ บ่ได้ละเพื่อไปไกล มันเทลงท้องนี่ก่อน
เทเทลงท้องก่อนบอก
เออเทลงท้องก่อนผ่านบ่ผ่านบ่จ๊ะ
ผ่านลงเข้าผ่านเข้าปากลงผ่านคอลงท้องเลยเนาะ
แม่ไปเอาโทรศัพท์ไว้ทีเดียว
ฮะ
โทรศัพท์อยู่เฮือน
บ่แล้วเอามาแต่
อ้าวคราวนี้จะชิมแล้วนะทำต่อต่อ
เป็นสิเหลืออร่อยยกโพเลยแม่ อ่าเจ้าของเฮ็ด
มันยังจืดอยู่อ่ะ
อ้าว
ลองชิมนี่ดิเป้
น้ำปลาแล้ว
ขิงอย่าเออมัน
เผื่อชิมแล้วจะ
ใส่ระบบประเดก
ไม่ใส่
แตง
คำพากินไม่ได้
เลยนะ
เออแม่นบอกเป็นยังไง
พอดียัง จืด
มาเบิ่งก่อนนะเดี๋ยวนี้
จืด
ดูหน้าตา
เจ๊เจ๊กินเนี่ยจืดใช่ไหม สงสัย
แม่
อาปากอ้าว
เป็นชิโร่
อืมใส่อีกนิดหน่อยพอ
ใส่เค็มนิดหน่อยพอนะโอเคแล้วนะทีเนี้ย
โอเค
ทับทีมทีม
รายการอร่อยมาก จับแล้ว
ตกเย็นมาจะชุนละมุน
เออ
ชุนละมุนกันหน่อยเด้อ
น้ำตาโคเลย
โอเคแล้ว ตัก
น้องแคร์ไปเฮือนหรอ
เอาเมี่ยงจับกัน
น้องแคร์เขาซับเฮยนามเด้อ
โอเค
เอา
ซีมอยู่หันบ่แล้วเป็น
น้องแคร์ไปเฮือนหรอ
อ่ะตักอ่ะ
เราไปเฮือนหรอ
อาทาตักทาตัก
ถ้าเราไปเอาโทรศัพท์มาหน่อย
เข้าไปได้ไป
เราไปหรอเออเออเราไปเอาโทรศัพท์ ไปหรอ
เอาซ้อนมาที่พี่ซ้อนกับซ่อม เอาลงมาใส่จานมาเลย เอามันมาพอ เอาถือใส่จานต่างหากไม่ใส่ถ้วยไปวางไว้เลย
อันนี้อะไรลูกของแม่
แม่มึงนะแม่
แป๊บนึง
เอาอะไรที่ด้วยก็ปลาอย่างเงี้ย
เซฟจับพันนะ
อ้าวเสร็จแล้วตอนนี้นะคะเสร็จแล้ว
นิดนึง
ว่าไงครับพิมพ์ ช็อตสุดท้ายปุ๊บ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 ไปจบข่าวยกไปเสร็จเรียบร้อย
นั่งไปเตะ
ไม่ใส่เส้น
พี่อยู่เลยเฮียนั่นเอง
ไม่ใส่เส้นค่ะ
แม่มันนั่งอยู่มันก็
อ้าว
อร่อยนะคะ
บ่เห็น
อ้าวอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ไม่อร่อยเอาไปเททิ้งเลยนะคะ
อร่อยอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเทลงท้อง
อร่อยไหมคะ
แซ่บ
แซ่บบ่ค่ะแซ่บอีหลีบ่คิดตัวอย่าคิดตัวนะอ้าว
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ้าว
แซ่บแซ่บ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อ้าวอ่ะยก
ไม่อร่อยค่ะแต่แซ่บ
อ้าวโอ้เสียมืด มืดทำไมมันมืดจังวะโอ้ยมันมืดมืดไม่ไม่เห็นตั้งนานมืดเลยเว้ย
ไม่เห็นกัน
มืดกว่าเดิมอีกต่างหากเว้ยโอ้โห
แค่สิเหลือลูกมันเพชร
ไปทำนามาบ่
เอาก็เฮ็ดนาเหรอ
เป็นอะไร
ชาวนาเนาะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปหาอยู่นา
ชาวนาได้อย่างนาดำ
นาดำอ้าวอ้าวจุ่มค่ะจุ่มอันนี้อันนี้จุ่มค่ะจุ่ม
ฮะ
อ่ะจุ่มค่ะ
รับทิมกินน้ำลายจ้ำ
มาเด้อมากินนำกันแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บแซ
ไม่ชิมเลย่คะคนทำ
บ แซ่บแซ่บ
เหรอ
อ่านี่จุ่มอะไรจุ่มอะไรสองคนนี้ซิปอะไรอ่ะทิปปี้ทำอะไร ทิปปี้ ทำอะไรคะคุณทิปปี้ไอไอโฟมใกล้ไฟลูกเอาห่างๆทอดปลาทู
เข้าใส่จาน
อ้าว อร่อยไหมยาย แซ่บบอ แซ่บอันนี้คนป่วยนอน คนป่วยนอน ไปกดดูตัวเองเอานะ <laughs> ใครอยากดูตัวเอง ม่วนกุ๊บมาเดิมมากินข้าว อยู่ที่บ้านข่ากันวันนี้
เลือด ปูพุ่ง ลงพื้นเลย
โอเคจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า